ชุมทางดาวทอง
และสำหรับการเวิร์กช็อปในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดครับ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองครับผม Nature Gift Black Coffee เครื่องออกกำลังกายจาก North Fitness นะครับที่สนับสนุนมาให้ผู้เข้าประกวดได้ใช้นะครับ แล้วก็พวกพิธีกรพวกผมได้ใช้ด้วย ลิขสิทธิ์เพลงจากบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด บริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัด ลิขสิทธิ์เพลงโดยคุณอาสุดยอดบุญทูปครับ และลิขสิทธิ์เพลงจากคุณโอ่งสลักจิตดวงจันทร์ และจากค่ายเพลงไผ่ร้อยกอโดยคุณอาพยับคำพันธ์ รวมไปถึงขอบคุณนะครับ บริษัท วี ซี Screen แอล อี ดี จำกัด บริษัท Six Sense Magical จำกัด บริษัท Soundwave Organizer จำกัด และที่ขาดไม่ได้บริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์และพี่ใหญ่ของพวกเราคุณพนมนพพรครับผม วันนี้นะครับเรามีกระเช้าของขวัญมามอบให้กับกรรมการครับ วันนี้เห็นบรรยากาศการซุ่มซ้อมกันไปแล้ว แต่ยังไม่พอแค่นี้สัปดาห์หน้ายังมีบรรยากาศให้ดูอีกหนึ่งวันเต็มๆ ภูมิลูกป่าออสรัน จะเก็บเกี่ยววิชาจากเหล่าอาจารย์ไปได้มากแค่ไหนพฤหัสหน้าเจอกัน
มาถึงช่วงแจ็คพอตดาวทองฮะ วันนี้เราจะมีโอกาสได้พบกับแผ่นป้ายทั้ง สิบ แผ่นป้าย ซึ่งสิบ
อ่า
แผ่นป้ายนี้จะมีไว้สำหรับแชมป์ในแต่ละซีซั่น
ครับ
รำวงย้อนยุคแชมป์ได้เมื่อไหร่เปิดแผ่นป้ายชิงทองคำมูลค่า
หนึ่งล้านบาท
จากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
แม่นแล้ว
แผ่นป้ายมีดังต่อไปนี้ครับ
แผ่นป้ายแรกครับผม บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดครับ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว และผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองครับผม สนับสนุนโดยบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง
และแน่นอนนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเราพบกับศิลปินท่านนี้ค่ะ คุณไข่มาลีหัวหน้าหน้าหน้า
ยกมือวันทา กราบลาชีวา
สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ กับวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอช ดี
กดสามห้า
ในรายการ
ชุมทางดาวทอง สวัสดีครับ